ตื่นเต้นเลยทีเดียวนะคะโอเคขอบคุณพระเจ้านะคะก็คือนีเมงนะคะอยากเป็นคําพยานชีวิตของตัวเองสั้นๆให้ฟังนะคะก็เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่ผ่านมาเรานิมก็นอนอยู่บนที่นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมามันเป็นเช้าวันอาทิตย์เราก็ตื่นมาแล้วก็หยิบมือถือะคะ่ะขึ้นมาดูปรากฏว่าใน Facebook ของเราะคะ่ะมันก็ขึ้นการแจ้งเตือนว่า วันอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะเป็นวันครบรอบ5ปีของการบัพติศมาในน้ําหรือการบังเกิดใหม่ของนิมและนิมก็อ่านข้อความที่ตัวเองพิมพ์บนข้อความว่าแบบเราพิมพ์ไว้ตอนนั้นอะเราเป็นผู้เชื่อใหม่แค่แบบ2เดือนสาเดือนอะเราโพสต์ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เราก็เห็นโพสต์ที่ตัวเองโพสต์ว่าพระองค์เจ้าข้าลูกขอรับใช้พระองค์และไม่หันหลังกลับลูกขอที่จะถวายชีวิตเป็นคนสาธารณชนให้กับพระองค์ตลอดชีวิตของลูก แล้วพอนิมอ่านไปน้ําตาก็ไหลพออ่านไปน้ําตาก็ไหลแล้วพอหันกลับมามองชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยผ่านไปแล้วห้าหปีที่ผ่านมาเราดําเนินตามคําอธิษฐานของเราตอนนั้นที่เราเป็นผู้เชื่อใหม่นี่ว่าเรายังคงเดินกับพระเจ้าเรายังคงรับใช้พระเจ้าแล้วพอนิมมองกลับไปในอดีตนะคะนิมเคยเป็นเด็กผู้หญิงที่ขายยานิมเคยทําผิดพลาดมาเยอะมากนิมเคยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ เป็นทั้งแม่เล้ามาก่อนเคยขายตัวก่อนเคยทาร้ายร่างกายคนอื่นเป็นคนที่อารมณ์ร้อนคือเป็นคนเลวคนหนึ่งสุดๆในแผ่นดินแล้วพอมามองตัวเองในวันนี้มันนิ้ทนำให้นิมนั่งร้องไห้ว่าแบบพระเจ้าดีจริงๆพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของนิมจากเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเด็กแว้นที่คนมากมายมองว่าเป็นคนที่ไร้ค่าที่สังคมมองว่านิมเป็นคนไม่สมควรที่จะได้รับที่ยืนในสังคมด้วยซ้ํา แต่พอนิมกลับมามองว่าหลังจากที่นิมตัดสินใจเชื่อพระเจ้าหลังจากที่นิมมีพระเจ้าและเดินกับพระเจ้าอย่างจริงจังจนวันนี้คนมากมายรู้จักนิมจนมากพระเจ้าอวยพรนิมไม่พอพระเจ้าอวยพรครอบครัวของนิมพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของนิมใหม่จนนิมแทบจะจําตัวตนเดิมของตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ํานิมอยากจะบอกว่านิมไม่ได้เปลี่ยนตัวตนตัวเองด้วยความสามารถของนิมนิมการศึกษานิมเรียนแค่ป .4 นี่นไม่ได้มีความรู้เยอะนี่นไม่ได้เก่งนี่นไม่ได้อะไรเลยแต่ทุกวันนี้ที่นิมายืนอยู่ตรงนี้ได้นิมนอยากอวดพระเจ้าในชีวิตของนี้ว่าพระเจ้าเปลี่ยนไปลงชีวิตของนิมมาไกลขนาดนี้พระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์ไม่เคยพระองค์ไม่เคยลืมสัญญาเลยที่พระองค์พูดกับน,นิมไว้แล้วนิมนก็ยังรู้สึกได้อีกว่านับตั้งแต่ วินาทีนี้ไปนิมก็ยังคงรับใช้พระเจ้าและน,ามานิมก็ยังคงเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าแล้วทาไมนิมถึงขึ้นมาเป็นค pues นําพยานนิมอยากจะหนุนใจพี่น้องหลายๆคนท club, ี่ท่านกําลังดําเนินอยู่กับพระเจ้าไม่ว่าท่านจะล้มลุกคุกคานไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรอยู่ไม่ว่าท่านจะอยู่ในช่วงชีวิตหรือฤดูกาลไหนของชีวิตอย่าปล่อยมือพระเจ้าและพระเจ้าจะนําชีวิตของท่านและชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยให้ท่านหันกลับให้ท่านหันกลับไปมองตัวเองว่าวันนี้จุดที่ท่านยืนอยู่อะ พระเจ้าพาท่านมาจากจุดแรกที่ท่านเริ่มต้นไกลขนาดไหนแล้วนิมอยากให้ท่าน อย่าลืมพระเจ้าอย่ามองว่าชีวิตของลูกมีแต่ปัญหาแต่ให้มองกลับไปว่าวันแรกที่กูลูกก้าวเข้ามารู้จักพระองค์ลูกเป็นยังไงแล้ววันนี้ลูกเดินอยู่ในพระพรของพระองค์วันนี้ลูกเดินอยู่ในพันธสัญญาของพระองค์ยังไงหนูอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะหนูอยากให้กําลังใจทุกคนพระเจ้าดีและพระองค์ทรงสั์ชื่อพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของหนูได้พระเจ้าก็เปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ไม่ละแม้แต่คนเดียวขอเสียมปรบมือให้กับพระเจ้าของเราค่ะขอพระเจ้าไว้พรค่ะ